นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ที่แต่งแล้วมีเอกลักษณ์เท่ไม่เหมือนใคร แต่ต้องระวังเอาไว้อย่าแต่งตามใจจนผิดกฎหมาย รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์บ่งบอกตัวตนคนเป็นเจ้าของได้เป็นอย่างดี คนรักรถน้อยคนจึงมักอดใจไม่ได้ ต้องแต่งรถสักหน่อย ถ้ารู้จักขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความไม่ประมาท จะแต่งรถแบบสุดใจแค่ไหนก็ปลอดภัยสำหรับทุกคน ซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาใช้ทั้งที ยิ่งเป็นรถขนาดใหญ่แบบบิ๊กไบค์ด้วยแล้ว ส่วนใหญ่มักอดไม่ได้ที่จะขอแต่งรถเพิ่มสักหน่อย ให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทำให้รถดูเท่ขึ้น เวลาขับขี่ไปไหนต่อไหนก็รู้สึกภูมิใจ ที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์สวยๆ ยิ่งมีคนมองจนเหลียวหลังยิ่งปลื้ม ที่ได้เป็นต้นฉบับให้ใครๆอยากแต่งรถตาม แต่งรถอย่างไรให้ปลอดภัยและถูกกฎหมาย การแต่งรถมอเตอร์ไซค์นิยมทำอะไรกันบ้าง ไอเดียดีๆที่เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์รถบิ๊กไบค์นิยมแต่งกันมีอะไรบ้าง เราลองมาติดตามกันดู เพื่อเป็นไอเดียสำหรับการแต่งรถคันต่อไป หนึ่ง ท่อไอเสีย สิ่งแรกๆที่เจ้าของรถบิ๊กไบค์คิดจะเปลี่ยนดูเหมือนจะเป็นท่อไอเสีย เพราะสิ่งนี้จะทำให้รถมอเตอร์ไซค์มีแรงดึงดูดทางสายตามากขึ้น การแต่งท่อไอเสียนั้นมีทั้งเรื่องของขนาดและเรื่องเสียง ซึ่งอย่างหลังจะต้องระวังให้ดี สอง ล้อและยาง ค่านิยมเรื่องล้อแม็กยังเข้าตาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้ใช้ทั่วไปหรือบิ๊กไบค์ควรเน้นขนาดมาตรฐานโรงงานตามสเปคของรถที่ใช้ สาม กระจกมองข้าง ประโยชน์ก็คือ เพื่อให้มองเห็นเส้นทางการขับขี่ด้านหลังและด้านข้างได้ดี สี่ ป้ายทะเบียนเป็นสิ่งต้องมีตามกฎหมาย ตกแต่งได้ให้สวยตามไอเดีย แต่ไม่ลืมที่จะต้องมองให้เห็นชัดเจน และอยู่ในตำแหน่งเดิม ห้า แต่งไฟ เปลี่ยนให้สวยขึ้นในตำแหน่งมาตรฐานเดิม ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟท้าย ทำได้หมด ใช้ไฟสีเดิมๆเป็นหลัก หก ติดสติกเกอร์ ติดให้พอประมาณ ให้ดูเท่ๆคูลๆ เงื่อนไขการแต่งรถแต่ละประเภทที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่งท่อไอเสียห้ามดัดแปลงจนมีปัญหาเรื่องเสียงที่ดังเกินไป กฎหมายมีกำหนดระดับเสียงไว้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ขณะจอดนิ่งเสียงต้องไม่ดังเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล โดยใช้เครื่องวัดห่างจากท้ายรถไปครึ่งเมตร แต่งล้ออย่าเกินเลยจนผิดกฎหมาย โดยการเลือกขนาดล้อที่ใหญ่จนล้นออกมา หรือประเภทดึงโป่งให้ยื่นก็นับว่าเป็นการดัดแปลงที่ผิดกฎหมายด้วยเช่นกันครับ กระจกมองข้าง ห้ามเลือกแบบที่ใหญ่เกินไปจนไปกระทบรถคันอื่น ขนาดแทรกระหว่างการจราจรเคลื่อนตัวช้า และที่สำคัญต้องให้อยู่ในตำแหน่งเดิมเหมือนตอนออกจากบริษัทรถ กระจกมองข้างที่แต่งหวือหวารูปร่างพิสดาร เบียดเบียนรถอื่นขณะใช้ถนนนั้นผิดกฎหมาย ป้ายทะเบียน การแต่งป้ายทะเบียนที่ผิดกฎหมายคือ การปรับขนาดให้เล็กจนมองยาก หรือไม่ติดไฟส่องให้เห็นตอนกลางคืน ห้ามมีอะไรมาปิดจนเห็นเลขทะเบียนไม่ครบถ้วนหรือทำให้เข้าใจผิดเป็นต้น ห้า แต่งไฟ อย่าแต่งไฟในตำแหน่งหรือลักษณะความแรงของไฟ ไปรบกวนเพื่อนร่วมทางมากเกินไป โดยเฉพาะสีต้องไม่ใช่สีที่แปลกๆ จริงๆแล้วการแต่งรถด้วยการดัดแปลงบ้าง เสริมเติมบ้าง ต้องอยู่ในระดับพอดี ไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร หรือเป็นอุปสรรคในการใช้เส้นทางการจราจรร่วมกับผู้อื่น ดังนั้นการแต่งรถจึงต้องสวยแบบไม่ผิดกฎหมาย ดุลพินิจสำคัญคืออะไรก็ได้ อย่าเยอะ จนเจ้าหน้าที่มองว่าเป็นอุปสรรคต่อการใช้รถ และมีเจตนาปกปิดทำผิดหรือเลี่ยงกฎหมายนั่นเองครับ อีกเรื่องที่ไบเกอร์ต้องทำความเข้าใจก็คือการรับประกันคุณภาพของรถที่เป็นเจ้าของอยู่จะสิ้นสุดลง จึงแนะนำให้ซื้อของตกแต่ง จากร้านค้าที่น่าเชื่อถือได้รับการยอมรับในตลาดว่าจำหน่ายสินค้าคุณภาพและถูกต้องตามกฎหมาย อย่างน้อยโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นกับชิ้นส่วนรถและเครื่องยนต์ น่าจะน้อยกว่า อย่างไรก็ดี ให้ระลึกเสมอว่า เมื่อรักจะแต่งรถ เมื่อเกิดปัญหากับตัวรถแล้ว การเคลมคุณภาพรถจะทำไม่ได้ง่ายนัก เพราะปัจจัยที่ทำให้รถมีปัญหาจะอยู่นอกเหนือการรับประกันคุณภาพ โดยเฉพาะการใส่ท่อสูตรราคาถูกที่เลียนแบบท่อสูตรแท้นำเข้าจากต่างประเทศ มาพบปัญหากับเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ